เทคนิคง่ายๆในการทาบกิ่งนะครับ ให้เรานำกิ่งจากต้นเดิมของเขานะครับ หรือว่าเป็นกิ่งที่มีรากต้นอื่นนะครับ โดยการปากตัวลำต้นที่เราจะทาบแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการทำรอยแผลเฉือนไว้ที่ตัวกิ่งนะครับ ที่เราจะทาบลงไปนะครับ โดยวัดตัวความลึกให้พอดีนะครับ กับกิ่งที่เราจะทาบลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ลวดมัดก็คือทำยังไงก็ได้ครับ ให้กิ่งนะครับ ยึดติดกับต้นหลักนะครับ แล้วก็ใช้พวกเทปอลูมิเนียมนะครับ ปิดเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะใช้พวกเทปตัวต่อกิ่งครับ เทปสำหรับต่อกิ่งในการที่จะรัดให้เขาแน่นขึ้นอีกนิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกรงว่าจะไม่แน่นนะครับนี่นะครับ เราจะใช้ไม้มาอัดไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดแรงตึงตรงนี้ เพราะว่าตัวที่นูนๆตรงนี้เราจะใช้เทป ต่อกิ่งแบบนี้นะครับ ในการที่จะพันไว้ครับ แล้วก็รอสักระยะหนึ่งนะครับ โดยการ ดูว่าตัวกิ่งเขาเริ่มเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็เราลองแกะแผลดูเล็กๆนะครับ เปลือกเขามีการเชื่อมกันแล้วเนี่ยให้เราแกะออกนะครับ ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับเนี่ยฮะรอยแผลที่เชื่อมกันแล้วนะฮะก็จะเนียนแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ